สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีสวยๆนะครับ มาแนะนำนะครับผมนะครับ ครับ ค่าจะส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ คุณลูกค้าที่โอนนะครับ คุณลูกค้าที่ปลายทางก็จะห้าสิบบาทครับผมเหมาๆนะครับ สยามนฤมิตกระถางห้านะครับ กระถางห้าอยู่ที่สามร้อยบาท กระถางสี่ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพกระถางนะครับ กาค่าพริกครับผม กาค่าพริกไซส์กระถางห้านะครับผม แบ่งสองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ผมผ่าจากแม่พัดเทลนะครับผมนะครับ ก็ยังไม่มานะครับ ครับกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ตัวนี้เริ่มมาแล้วครับ เหลืองทองเริ่มมาแล้วครับเนี่ย ครับกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แบ่งให้สามกระถางนะครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูรอสีขาวมาก่อนนะครับ สีขาว ล่าสุดมีสีสีทองนะครับ ทองเลมอนนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ แบ่ง สามกระถางนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับสามกระถางนี้นะอันนี้มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ ลุ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาผ่าจากแม่พัดเทลนะครับผมนะครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับผมครับไตรภาคีอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับไตรภาคีนะครับ ไตรภาคีสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อเป็นกาคาพริกนะครับ ผ่าผ่าผ่าจากแม่หน้าแผงนะครับ ครับกระถางนี้เป็นเล็กหน่อยนะแต่ผมขึ้นกระถางให้แล้วครับผมหน้าสวยมากครับผม มณีพันนารายนะครับผมมณีพันนารายนะครับ เอ่อกระถางนี้นะครับ นะ เอา เอามาเทียบกันดูนะครับสองกระถางนะครับแบ่งให้สองกระถางนะครับ มณีพันนารายนะครับผมนะครับแบ่งสี่ร้อยบาทนะครับกระถางห้านะครับผม มณีพันนารายนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมนะ เป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะครับ ศิลาแผงสอนนะครับผมนะครับศิลาแผงสอนสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะ หนึ่งในจักรยานหนึ่งในจักรวาลนะครับผมหนึ่งในจักรวาลนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลกระถางสี่นะครับผมนะครับแบ่งให้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบบาทกระถางสี่นะครับผมนะ มีมาแบ่งสองกระถางนะครับ ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมเอากำไรสามสิบบาทพอ เนี่ย ผมมาห้าร้อยห้าสิบแล้ว นะครับ อ่าแบ่งนะครับผมนะครับ ก็คุณลูกค้า F ต้นเดียวก็จ่ายเพิ่มอีกสามสิบบาทนะครับนะฮะก็เป็น หกร้อยสิบบาทมั้งนะก็จะได้หนึ่งในหนึ่งเดียวในจักรวาลไปครอบครองนะครับผมนะครับไม้แร่ที่ ฮอตสุดๆนะครับผมนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ของกาคาพริกนะครับผมนะฮะ ก็ยังไม่ค่อยฟื้นดีเท่าไหร่นะครับกาคาพริกแผง นะฮะพาสเทลนะครับ เอ่อเนตรนารีร้อยห้าสิบนะครับเนตรนารีนะครับไม้เหลืองนะครับผม ไม้ไปเหลืองเนตรนารีร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ไม้เหลืองร้อยนึงครับไม่ไปสักทีครับ <laughs> ให้ไปเดี๋ยวเราก็เลี้ยงไว้ผ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับ เอ่อ แม่ฟ้าหลวงนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เรื่องหน้านะครับผมชอบแบบไหนนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับมีผสมผสานนะครับมีทั้งหน้าแผงนะครับผมนะฮะ ขายรัวๆเลยนะครับหน้าแผงเขาก็ขายกันแพงนะครับนะฮะผมขายเท่านี้แหละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ โอ้ยเหลืองเลมอนเลยนะครับนะ ดูดิฮะเหลืองเลมอนเลยกระถางนี้นะ ร้อยห้าสิบบาทแม่ฟ้าหลวงอันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีอยู่ประมาณ ห้ากระถางนะครับนะฮะ นะครับ คือโตขึ้นนี่สารพัดสีเลยแม่ฟ้าหลวงชุดนี้นะครับผมนะครับ นะครับดูนะฮะดูนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ร้อยห้าสิบบาทนะครับสาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวันนะครับ ไม่ต้องถามว่าเธอลูกใครกันนะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผม ก็ผ่าจากพิผ่าที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็เดินทางมาอยู่เพชรบูรณ์นะครับ นะฮะไปรษณีย์ดงขุยนะครับผมนะครับมีหลายเจ้าเนาะนะครับผมวันนี้เห็นเงียบๆกันเลยไรหน่อยอ่ะกระถางนี้นะครับแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระถางสี่จ้ะกระถางสี่เหลืออยู่ สองกระถางสามกระถางจ้ะแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับกระถางสี่นะครับ เอ่อเกาะเกตแผงนะครับผมเกาะเกตแผงก็แบ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมครับลงไม่ได้แล้วนะลูกค้าถ้าลงแล้วก็คือว่า ก็คือไม่ได้ครับ <laughs> อ๋อ มัน ไม่รู้จะขายยังไงนะ กระถางละหนึ่งร้อยนะครับผมนะครับ เอ่อ อะไรนะ หนุมานประสานกายนะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าอยากได้ก็ add ไลน์มาครับอ่ะทองอัมภัยนะครับผมทองอัมภัยนะครับไซส์ใหญ่ๆตอนนี้น้องอยู่ในกระถางหก เอาไม่อยู่แล้วเนาะ ทองอัมภัยนะครับผมแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ มณีพันลายสวยมากนะครับผมนะครับ สองต้นนี้นะฮะโวเคโนนะครับผมโวเคโนก็หนึ่งร้อยบาทนะครับนะต่อมาเป็น อะไรเนี่ย กระถางหกอะเนาะ กิติมาศนะครับกิติมาศจันเจลานะครับ อ๋อเจนครับผมเจน นะครับ กระถางละ ร้อยยี่สิบบาทนะครับผมกระถางหกนะครับผมกิติมาศเจนจิลานะครับผมนะครับ เออ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับปีศาจแดง คือผมได้มาในนาม อะไรนะ ลูซิเฟอร์นะครับผม ก็ สีจาไม่มาแล้วนะแลกกันมาเนาะ ขายร้อยเดียวครับผม เสียไม้ไปเลยลูซิเฟอร์นะครับ <laughs> ปีศาจแดงแผงนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นบับเบิลบีนะครับผม บับเบิลบีกระถางห้าครึ่งนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้เป็นตัวแผงนะลูกค้าแผงไปแบบทองคำขาวแล้วนะครับผมนะครับเหลือนิดเดียวเป็นทองคำขาวครับผมนะฮะ ก็ก็คือ ก็เหลือนิดเดียวเนาะลูกค้า บับเบิลบีแผงนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าครึ่งนะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าครึ่งนะครับผมดูนะครับกระถางห้าครึ่งนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับ เกสรภูมิลีนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ นอนนอกมุ้งแน่เลยอ่ะ เอ่อออปติมัสนะครับผมออปติมัส ห้าร้อยห้าสิบบาทไม่ไปเอาเอาไปห้าร้อยนะครับผมคุณลูกค้าเอาไปห้าร้อยบาทกระถางหกนะครับผมออปติมัสมีสองกระถางนะครับผมสองกระถางนะครับ <coughs> ออปติมัสนะครับกระถางละห้าร้อยบาทจ้า พุทธคุณหน้าแดงนะครับหูหลอดใหม่เนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พุทธคุณหน้าแดงนะครับกระถางหกเด้อ สี่ร้อยห้าสิบบาทพุทธคุณนะครับ เจ้าจันเพนนะครับผมเจ้าจันเพนนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบหน้าแดงส้มๆ ป้ายทองอ่าป้ายเหลืองนะครับ อ๋อ มีสามใบหรือ <laughs> นะครับนะ เจ็ดร้อยบาทกระถางหกจ้ะ ส่วนกระถางนี้เป็นตัวแผงนะฮะ ทองสยาม กระถางหกเนาะใหญ่ ไม่ขายครับ เก็บไว้ก่อน เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์นะครับผม เพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะเป็นไม้ที่หัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับเพชรบูรณ์ นะครับ เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ นะเป็นไม้เมล็ดนะครับเพชรบูรณ์นะครับ ก็ผมไม่ทราบว่า จำไม่ได้ว่า ผสมกับอะไรแต่ แม่อุ้มฝักคือเพชรบูรณ์นะครับผมนะครับ หัวใหญ่มากกระถางนี้บอกเลยครับนะฮะเอาไปผ่าไล่ดูนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ ทองสินสินสินนะครับผมนะครับ เจ็ดร้อยบาทมาสามคลิปแล้วไม่ไปแน่ๆเลยนะหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับอ่ะนอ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 จ้ะทองสินไม้แลนะครับ ซื้อมาแปดร้อยห้าสิบเนาะ ขายเจ็ดร้อยไม่ไปเอ้า เทจ้าเทจ้าเทเทก่อนปีใหม่เลยที่แรกว่าจะเอา ตอนรับปีใหม่นะครับอันนี้ให้หกร้อยบาท ทองสินสินไม้แล item นะครับผมไม้แล item นะครับ เอาซับประสานเอาอีกสักรอบเอาอีกสักรอบกระถางหกเอาไม่อยู่แล้วเนาะขึ้นกระถางแปดนะฮะได้แล้ว ซับประสานนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทอยู่แน่เลย เอาไปหกร้อยห้าสิบแล้วกันมีสองกระถางนะครับ ซับประสานมีสองกระถางนะลูกค้า นะหกร้อยห้าสิบบาท แฮปปี้เนตนะครับผมวันนี้เอาไปห้าร้อยพอนะครับผมแฮปปี้เนตแฮปปี้เนต มีสองกระถางนะครับผมแฮปปี้เนตนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับนะถ้าลุ้นขึ้นก็หกเจ็ดพันนะครับผมนะครับ เอ่อไปเอายูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียผสมใส่นะ ผมว่าเขียวน่าจะป้าย <laughs> หยอกหยอกหยอกลูกค้านะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะอ้าวเจ้าจันเพนเธอแอบนะครับผม แอบเจ้าจันเพนนะครับผมเป็นตัวหน้าแดงนะลูกค้าเจ้าจันเพนมีสองหน้านะแล้วครับผมนะครับอันนี้เป็นหน้าเจนสองนะครับผมนะครับเจ้าจันเพนนะครับแอบเหรอแอบเอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทกระถางห้าเครื่องนะครับผม หกร้อยบาทเจ้าจันเพนไม่แลไอเทลนะครับผมนะ เหยียบเหยียบ คุณลูกค้าเคยเคยเหยียบไอตัวหนีบไหม หนียังไงก็ไม่พ้นเนาะตัวหนีบที่ตู้เรานะครับ โอ้โหอ๋อตู้ไม่มีเลี้ยงนอกตู้กันเหรอครับ อ่ะ บูบัสนะครับผมบูบัสนะครับผม ดูดิฮะ หนาวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหน้าหนาวเราอะนะครับผมถึงจะเลี้ยงไม้กันยากนะครับแต่เหลืองนี่มานะครับถ้าเป็นบอนป้ายนะเหลืองเข้าหนาวตลอดนะครับผมเออหนาวเข้าเหลืองหรือเหลืองเข้าขาวนะดูดิฮะบูเบิร์สนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ้าว มีสองต้นจ้ะสองต้นบูเบิร์สชอบแบบไหนนะครับโอ้โหหลอดใหม่มา เนาะเห็นแต่ไกลเลย เสด็จอีกเก้งเลยชอบแบบนี้ใช่ไหมครับสองร้อยห้าสิบบาทบูเบิร์สนะครับผมบูเบิร์สเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับ อ่าดาราลินนะครับผมดาราลินนะครับ <coughs> ไม้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดในบรรดาดารานพรัตน์นะครับผมดาราลินนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจ้า <coughs> นี่เพชรแสงมณีวันนั้นเมื่อคลิปล่าสุดผมจำจำชื่อเขาไม่ได้ขายเป็นศิลาแผงนะครับวันนี้จำชื่อเขาได้แล้วครับผมนะครับ นะ เพชรแสงมณีไซส์ใหญ่ๆนะครับผมกระถางหกหกหกนะครับผมนะครับ ถังหกครึ่งหรือหกจุดหกมั้ง เพชรแสงมณีนะครับผมนะครับเมื่อกี้แบ่งไปสี่ร้อยไซส์เล็กนะครับผมแต่ไซส์เล็กก็อยู่ในกระถางห้านะลูกค้าวันนี้อยู่ในกระถางหกนะครับผมนะครับเพชรแสงมณีนะครับเอ้ย ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เพชรแสงจำชื่อลืมชื่ออีกแล้ว เมื่อกี้ก็จำได้นะ เอ้าต้องขายเป็นศิลาแผงเหมือนเดิม ไม่ไม่ใช่เพชรแสงมณีนะลูกค้าเออเออ โอ้ยจำไม่ได้แล้วลูกค้า ลูกค้าสับสนกับดารา อ่ะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโนกันงง งงอยู่ในดงบอล พุทธคุณ สงสัยต้องได้ทำแล้วล่ะพุทธคุณ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทกระถางแปดพุทธคุณหน้าแดงนะครับกระถางแปด โอ้โหฟอร์มประกวดจริงๆพุทธคุณหน้าแดง หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะครับ อ่ะออปติมัสกระถาง ถังแปด แปดร้อยบาทเหมือนเดิม ต่ำกว่านี้ไม่ได้ครับ เจ็บ <laughs> อ่าเจ้าจันเพนกระถางแปดนะครับผม เอาไป อันนี้เป็นหน้าจดทะเบียนนะลูกค้า เป็นหน้าเป็นหน้าหน้าหน้าจดทะเบียนเขาเจ้าจันเพน เอาไปแปดร้อยบาทกระถางแปด แปดร้อยบาทเป็นไงขายไม้ rare item เขาขายกันพันกว่าบาทอยู่นะตอนนี้นะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับผม ซันเซ็ต สีจะเงียบๆนะครับผมนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับกระถางแปดนะครับ ซันเซ็ตตากายนะครับผมดูนะฮะเลือกหน้านะครับ นะฮะแปดร้อยบาทนะครับกระถางแปดนะลูกค้า ปีศาจแดง เดี๋ยวผมมาขาย สิบสามนาทีแล้วจ้า อ้าว ขาย ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด มีอยู่สามต้นนะรวมต้นแม่นะครับผมไม้เมล็ดนะครับผม นะฮะ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด โอ้ด่างขี้แตกขี้แตนเลยนะลูกค้า เนาะเป็นหอกป้อมๆนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทมีสามต้นรวมต้นแม่จ้ะนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นแยกหน่อไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดแยกหน่อนะครับผม นะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ ก็ นี่ก็ไม้เมล็ดนะออกใบกลมๆแล้วไม่ต้องตกใจนะครับผม นะครับ เป็นลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ใบจะกลมสักนิดนะครับแต่ไม่ก็ก็ไม่ได้กลมมากนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบไม่ไปแน่เลย สองร้อยห้าสิบครับก็มีจำนวนอยู่นะครับผมนะครับ ใครเคยเห็น แบบนี้บ้างหรือเปล่าครับน่าจะแผงเนาะลูกค้าเนาะ เป็นตัวไส้แดงนะ ผมซื้อมาก็หลายตังค์อยู่นะครับ อุทยานหลวงนะครับผมนะครับด่างแบบนี้นะครับผมนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ใครจะเอาไปต่อนะครับผมเอาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับต้นนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับแผงนะครับผมนะครับ คือ เลมอนเข้านะครับผมนะครับ ใบมีตำหนินึกไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหลอดใหม่เอาหลอดใหม่มาอีกแล้วเนาะหลอดใหม่มาอีกแล้วจ้ะดูนะฮะ ครับอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับเลมอนเข้านะครับ นะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับ เอ่อ กระถางนี้นะครับเป็นศิลาหุ้มทองผ่าแผงนะครับผมศิลาหุ้มทองผ่าแผงนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนะครับผม อันนี้กาค่าพริกครับผมนะครับกระถางสี่นะลูกค้านะครับ กระถางนี้ขายสองร้อยบาทจ้ะนะครับผมกาค่าพริก กาค่าพริก ของผม เป็นพันใบป้อมๆนะลูกค้าโอ้โหน้ำหยดจ้า ดูดิฮะ กาค่าพริก โคตรเท่เลยนะลูกค้า นะ ตกลงเธอป้ายเขียว หรือเธอป้ายป้ายแดง นะฮะ สวยดีนะครับ เนี่ยมีดเดียวกันหมดครับผมผ่านะฮะ ผ่าตัวนี้เป็นเป็นแม่ที่สวนนะครับ ไม่ใช่ตัวพระเทลแม่พระเทลไม่ใช่แม่ที่สวนครับ ซื้อเข้ามาอีกที นี่ก็เนาะ ผมแบ่งกระถางละสองร้อยนะครับผมแม่ตัวเองครับยังไม่ได้ทุนคืนเลย นะแม่ก็มีหลายสีอยู่ครับอ่ะไม้ใบกลมจ้ะ ไม้ใบกลมเลยจ้ะ นะไม้ใบกลม ด่างแบบนี้นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นไม้ใบกลมด่างนะครับผมนะครับ นี่ก็ ยังไม่ยังไม่ค่อยจัดนะครับตัวนี้จัดแล้ว ครับ ครับเดี๋ยวมาดู ใบหอกนะครับผมนะครับ ใบหอก สองร้อยห้าสิบนะครับผมครับ ขายความสวยของกระถางนะครับผมว่าแล้ว สั้นเลยเป็นหอกทองส้มนะครับผมนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีหัวเบลอเลย นี่ก็เป็น ไม้ด่างนะครับผม หน้าตาอย่างกับทไวไลท์นะครับ
แล้วทำไมอันนี้แมงกัดเนี่ย
ครับแมงมันกัด ห้ามมันไม่ได้ แม่บ้านถามว่าทำไมแมงมันกัด ห้ามมันไม่ได้ สยามนฤมิตนะครับผมกระถางนี้นะลูกค้า ผมกลัวเหลือเกินไม่กล้าเปิด เนาะเปิดเลยก็ได้ หลอดใหม่เนาะผมกลัวจะด่างเต็มใบจังเลยนะ ครับสี่ร้อยบาทนะครับกระถางนี้นะครับ เออดาราลายไฟนะครับผมกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางละร้อยห้าสิบบาทลายไฟนะครับผม เอ่อแดงใบเล่นะครับผมแดงใบเล่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ อันนี้ว่าจะขายซันชายนะครับผม แต่ไม่ใช่ซันชายเดย์นะครับผมนะครับเป็นซันชายนะครับผมซันชายกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ใบกลมเหลือเกินนะครับเป็นหน่อ นะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะครับผมมันมันกลมจัดครับผมเกรงใจลูกค้าไม่กล้าให้ <laughs> เสร็จแล้ว อ้า ออปติมัสนะครับผมออปติมัสสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่ไปเอาสี่ร้อยจ้า ออปติมัสนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหน้าเทพจัดประหลัดบอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไล่หน้าให้นะจ๊ะ อ่ะนี่ก็ใหญ่ด้วยนะออปติมัสสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับ เอ่อคนที่ไลฟ์บางท่านบอกผมมีแต่กระถางห้าครับผมกระถางสี่ผมไม่ขายครับผมอ้าวแล้วผมขายกระถางสี่ก็เสร็จเลยดิ นะครับอย่าไปไลฟ์กันอย่างนั้นนะครับผมนะครับเปิดเปิดช่องให้พวกกันบ้าง สี่ร้อยบาทถ้วนนะครับผมสี่ร้อยบาทถ้วนนะครับผมออปติมัสรัวๆนะครับผมมีห้าเอ้ยสี่ต้นสี่ต้นแบ่งสี่ต้นนะ คือมา มาเท่านี้ก็ขายเท่านี้แหละนะ เออ ช่วงนี้ไม้แรก็ <laughs> ไม่ค่อยได้กำไรก็ไม่เอาก็ได้จ้ะ นะเอาไปเลยสี่ร้อยบาทจ้าสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับ นะฮะสี่ร้อยบาทออปติมัสนะครับผม เกสรบมลินนะครับไส้แดงแป๊ดเลยลูกค้านะครับผมเอาไป สามร้อยห้าสิบกระถางห้าเครื่องนะครับผมนะครับ เนี่ยต้นนี้มีสองต้นนะลูกค้าเดี๋ยวไปแยกเอานะครับผมผมเอาสามร้อยบาทนะครับเกสรพรหมลินนะครับผมนะฮะเกสรพรหมลินสามร้อยบาทจ้าสองต้นนะ ผมไม่ได้เอาไปเสียบไว้นะครับมันเป็นชิ้นที่แบบ ขึ้นมาสองต้นนะครับผมนะฮะครับกล่าวขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับบางครั้งไม้อาจจะซ้ำบ้างนะครับผมเพราะว่าขายไม่ออกคุณลูกค้านะฮะเข้าใจนะครับผมแต่ก็พยายามจะขายนะครับพยายามจะขาย นะฮะจริงๆก็พอมีขายครับผมนะต้องขายขายบางทีลูกค้าแบบท่านที่เอายังแบบยังไม่ได้อ่านเอ้ยยังไม่ได้ดูคลิปเนาะก็เลยยังขายไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้อัษฎาวุฒิทำไมซ้ำจังวะ โอ้มันบางทีมันก็ซ้ำนะครับผมเข้าใจกันนะครับนี่ก็ปีศาจแดงนะครับผมหน้าเทพเทพนะครับผมนะฮะ เอาไปกระถางละอย่าไปเกี่ยงเรื่องกระถางนะครับผมผมยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะฮะเอาแบบตามนี้แล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปีศาจแดงที่สวนนะครับผมนะครับเอ่อ ดูดูดูแบบ ดูปีศาจแดงที่สวนนะครับดูพี่เขานะครับผมนะฮะ อาจจะเป็นลุงเป็นป้าเขานะครับนะแดงเนาะ พันธุ์ที่สวนนี่แบบ นะครับ เฟี้ยวฟ้าวนะครับตัวนี้ผมต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีใครกล้าซื้อนะครับแปดร้อยบาทนะครับใหญ่จัดเนาะกระถางสิบอะลูกค้าปีศาจแดงผมแบ่งต้น ต้นกระถางห้า กับกระถาง นี่แหละนะครับผม ผมเอาตามหน้าแล้วกันจริงๆตัวนี้ผมจะเก็บนะมันแผงนะครับผมทองมันเข้านะครับผมนะครับแบ่งให้กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะฮะหรือไม่ไหวถ้ายังไงยกนี่เลยยกยกครับผมยกไปทำเลยนะครับ รับรองแม่เนี้ยไม่ผิดหวังนะครับผมนะครับ นะฮะเนาะปีศาจแดงต้องแดงงี้เนาะ แปดร้อยบาทเองนะเนี่ยนะครับผมเอาขวานเอามีดผ่าเลยอ้าว ทองหล่อนะครับผมทองหล่อทองหล่อว่าจะแบบ ว่าจะทำเหมือนกันนะทองหล่อนะครับผม นะ คือขายอยู่หกร้อยห้าสิบนะครับผมทองหล่อ มีสองต้นเด้อนะครับผมทองหล่อสองต้นนะครับผมกระถางแปดนะครับผมทองหล่อ วันนี้เอาไปอยู่ที่ เอาไปที่ห้าร้อยบาทเป็นไง สะใจโกเลยดูดิ ทองหล่อไม้ทำยากนะดูหลอดใหม่ นะครับผม กระถางละห้าร้อยขอสักห้าร้อยสิบบาทไม่ได้หรือ คือ กระถางแปดเนาะเป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะฮะ ทองหล่อหล่อนะครับผม ห้าร้อยบาท อันนี้แปดร้อยบาทเพราะ มันใหญ่จัดครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะที่ดูจนจบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีด้วยนะครับผม ถ้าคำพูดใดล่วงเกิน คุณลูกค้าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องนะครับ ไม่สบายใจกราบขอประทานอภัยนะครับผมครับวันนี้ก็ ขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ